เราแต่ละคนให้ความหมายของชีวิตแตกต่างกัน เราให้ความหมายของความสุขแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน และเรายังให้ความหมายของคำว่าคนดีไม่เหมือนกันด้วย ในหนังสือที่มีชื่อว่าเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ของคุณโกโดโทคิโอะ ซึ่งเป็นนักเขียนหนังสือชาวญี่ปุ่น ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจ และเป็นนักเขียนหนังสือแนวพัฒนาตัวเองชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น เขาได้เขียนหนังสือของเขาเอาไว้เกี่ยวกับการให้ความหมายของคนดี ซึ่งคนดีในความหมายของเขาก็คือ คนที่ยอมทำอะไรตามใจคนอื่นทุกอย่างเพียงเพื่อไม่ให้คนอื่นเกลียดชัง หรือยอมทำอะไรที่ตัวเองไม่ชอบเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนอื่นหรือผู้คนในสังคม จนไม่เป็นตัวของตัวเอง จนไม่มีความสุขในชีวิตนั่นเอง คนดีในที่นี้จึงหมายถึงคนที่ไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองมีความสุข เพราะคอยแต่หวาดระแวงกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับตน กลัวว่าสังคมจะมองตัวเองว่าเป็นคนดีหรือเปล่า ซึ่งทำให้การใช้ชีวิตนั้นเป็นไปด้วยความเหนื่อยยากเหนื่อยใจ ไม่มีความสุขนั่นเอง การที่เราเลิกเป็นคนดีได้นั่นก็คือการที่เรากล้าที่จะใช้ชีวิตของตัวเราเอง กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่เราไม่อยากทำ และเลือกคิดเลือกพูดเลือกทำในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราชอบ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปเบียดเบียนคนอื่น เราจะต้องไปลักขโมยทรัพย์สินของคนอื่น ไปพูดจาโกหกหลอกลวงหรือว่าคดโกงใครๆ หรือไปทำร้ายคนอื่น ไปทำร้ายสัตว์ต่างๆ คนดีจึงไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องละเมิดศีลธรรมจรรยาเหล่านั้นแต่อย่างใด เพียงแต่เรากล้าที่จะเป็นตัวของเราเอง กล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของเราเอง โดยที่ไม่ต้องแคร์สังคมมากจนเกินไป โดยที่ไม่ต้องใส่ใจความคาดหวังของสังคมมากจนเกินไป เพราะคนดีนั้นส่วนใหญ่แล้วก็มักจะกลัวการถูกสังคมรังเกียจ กลัวจะถูกผู้อื่นเกลียดชัง และแคร์สายตาและคำพูดของคนอื่นว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับตน คนอื่นจะคิดว่าตนเองดีหรือไม่ดี นั่นจึงทำให้โอกาสในการที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขนั้นน้อยลงไปด้วย ดังนั้นฉันเห็นด้วยมากๆเลยกับคุณโกโดโทคิโอะที่บอกเอาไว้ว่า เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เลิกใช้ชีวิตตามความคาดหวังของสังคมแล้วเราจะมีความสุข เลิกทำอะไรต่อมีอะไรเพื่อเอาใจคนอื่นตามใจคนอื่นแล้วตัวเองก็กลับมานั่งทุกข์นั่งเศร้า เพราะนั่นจะทำให้จิตวิญญาณของเราถูกทำร้ายโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว